สบายดีมาพบกับซ่องดาน้นยแวงางอีกแล้วเนาะนี่เขามีปลาดุกนะแปะตัวนี่กำลังเสียบเขาจะนำปลาดุกนี้ไปปิ้งเนาะเขาจะเสียบมเมื่อเราจะนำไปปิ้งปิ้งให้นมนุษย์อ้วนเดแล้วกะปิ้งตาําเจลเดเนาะจะเสียบเพื่อเวลาเขาพลิกไปพลิกมามันจะสบายน้องจิตเนาะควนจัดการให้เป็นยังไงพน วันเกิดท่านได้สมปรารถน,ะะ <c oughs> นาแล้วบ่บสมหวังแล้วบ่ยังบ่สมหวังเถอะไงบ้านมีคนมาขอเถื่อนบอ่เจ <c oughs> ี๊ยบเล้วเขาก็จะเกลือหอยเนาะบ่ต้องห้อยหลราะป่านี่มันจะบบมีเกดแต่เกลือแล้วก็แล้วเนาะจิตเนาะเขาจะนำ <c oughs> มาปิ้งเนาะ เห็ดไฟอ่อนๆเดือไฟค่อ,คอยๆเดี๋ยวไหมเนาะเดี๋ยวบุสุกในวุ้ยบักเพชรเกือบไหมจีบักพเพชรทับบัวกระเทียมอุ้ยฮ้อนบัวใบนำอ่าสามแจ้วปลาดุกเนาะเฮาปีนมานี่หอมเริ่มหอมเลยนี่เ,เ,น,เนื้อมันจะเลื้งๆล้เลยนี่ปลาดุกนา เดี๋ยวไปเบิ่งเมนูน้องๆพ่นเนาะเพ่นเ็ออยางกินมื้อนี้อ่อนมาเด้อปิ้งปลาดุกแซ่บๆน้ำกันมาเบิ่งเมนูน้องๆใส่อย่างลงไปเกลือแป้งนัวมันเมนูมื้อนี้บ่ใส่ปลาแดกโอ้เมนูมื้อนี้บ่ใส่ปลาแดกนี่เพ่นจะเห็ดปนกบเนาะต <mail> <fish samples. S 2> ้มมะเขือทุกหมูจิ้งค้าใส่น้ำฮอนฮอนฝดฝดก็จะกบลง ต้มกบให้สุกเนาะมาเบิ่งประดุเขาโตเนาะนี่สุกอู้สุกแล้วเนาะเอาออกเลยแบบนี้เนาะม,มนุษย์อ้วนสิกินปิ้งปลาดุกเด้เมดาพัดจะกินตำแจวเนาะเรียบร้อยแซ่บๆเลยมาเดอ้อ สามตัวนี้เขาชีแปงง่ะมนุษย์อ้วนเนาะที่เหลือนี้เขาจะตำเจวเนาะเอามาเเชยเลยบักบัวแดงกระเทียมใส่ลงไปเนาะเดี๋ยวให้น้องน้องสนใจป่าอย่างเรียบร้อยแล้วเทามาตำเจวป่าปอยากมาหลายมื้อเลยเนาะมาจะมีการได้กิน ใช่เนาะเขาเจะาลงเลยเอาลงมืดไม่เดือเอาวัวไงก็ในดุกันหนึ่งเอาบ้งเขาซูมมาเด้อข่าวแรงน้ำกันพวันพี่น้องเนาะเขาบ้้ตงต่ำให้มวลไหลได้เนื้อป่านี่ต่ำเพราะุกเล็กๆุกเล็กเท่ากัน่ะ๋ยวซิม

กัวใบกับกัวใบใส่ใส่พวกหอมไปลาวจิ้มแซ่บอืมเรียบร้อยทนี้มาเบิงบง้งมาเบิง่งมาเบิ้งจืดมาเบิ่งมือกล้องเขาเหยาใส่เกลือกลับไปตืมมันจางเรียบร้อย,รอยพร้อมเสิร์ฟตะแซ่บบปตะแซ่บบปมาเด้อกินข้าวแรงน้องกันกบเผากับซุกเรียบร้อยนะเนาะเอามะเขือนะขออก อันนี้น้องๆพื้นแบงออกผู้ทีโบกิบปลาแดกเนาะส่วนตัวนี้เราจะใส่ปลาแดกกับน้องก็จะปลาแดกมาใส่ตมม่หมะเพ็ดใส่เป็นนัวเข้าไปน้อยนึงผักบัวกระเทียมบใส่เนาะสูตรนี้เกลือลงมะเขืออย่หน่อยเนาะ มันอนเลยต่ำเลยแต่มันคืออะแร้แวเขาก็จะกบลงเลยก,กบแบบเขาจะโบใจแล้วเขาจะต่ำเอาเลยเนะาะเพราะว่ากบมันจะบบมีก้างน,น้อยคือป่าต่ำให้เข้ากันเลยตลม,มุนแล้วเาก็จะตักน้ำน้ำที่เขาต้มกบเเนานะเอามาใส่เลยใส่พอประมาณก,ก็ใส่หลาย แต่มมนจะเป็นน้ำจงโลงบวแซบม,มาเด้อกินอาหารแบบลาวๆพื้นบ้านคนให้เข้ากันดีๆเนะาะเจ้าหอมแพรวกับหอมป้อมลงเลยเป็นต่แซ่บบอพอยพี่นอ้องมดุกทุกคนร้อยเนาะบนเขาพรอ้อมเสิร์ฟกินเขาเรียบร้อยแล้วเนาะนีปิป้งปลา เดี <muitas> ่ยวประดุกนะบดกบลวกผักเนาะตั้งกล้องกินข้าวน้ำกันเลยเนาะมาเด้อสบายดีเด้อมาสากินข้าวข้าวแรงน้ำกันเด้อเอาข้าวเมาเอาข้าวฟ้าเอาาฝไปเนาะเดี๋ยวฉันมีพร้อมไว้ให้ยน้อยมาเฟินไปกินด้วกันลวกผักน้ำแม่เฟินเนาะข้าวกระดน้องยางไปยังมาจะประดุกจะประดุก หาเหยนัอะไ้ยปุนเจมือส่มอ mm ันคำแรกโต้กาเรอไกิกินเจอประดุกลายมื่อแล้ววันนี้ได้กินสนใจแม่แก่ไห้กินไหมกินหืม

ทกินจะทุกคือละแม่เยอะเยอจับใส่จุมไปตัวนุ่งเนี่ยแทบนะแ่บแทบาลุกนาเลยเทะเลยตัวน้อยน้อยตัน้อยมันมันตัวน้อยนั่นนะไม่เอันนั้นออกแล้วเนาะเถอดแล้ว กอแบด้ไส์แล่าบด้ไส์ลไม่ไดเอายาเอายาให้กินกินอีกเจ็ดคบเจ็ดมือแล้วไปปวดวงตือมว่าคอเสาแอดแดงแล้วบเสาไข่ล้วบเนาะว่าตุ่มกระลินกระค่นอะว่าตุ่มหันหกนุบระบขันมือ่ยมดีโอ้า ไม่ได้แบบนี้นะสาบมาบัดอาทิตย์เลยมื่นไปก็ได้ไหน่ะมืดไปนะเชี่ยอะไรงงมากดูน่เาเป้ยวการมี่อลาลูกพักเสร็จแล้วลูกมันเนี่ยมันดิ่หอนหอนกล้าไม่ไอวยู่ยแค่มีกะกระปบเลยนะงำเลย

น่เ็จ้าเลยมน่าน้อยเป็จอาเลยลงาถามสบายดีเอฟซีหแล้วรับมน้อยเอเช่นลูกลกตุกตผมนะไม่อยากพอดอะไรกาใส่อยากไม่ผมไอ้กิวเนี่ย

จะยุ่งขวันก็มาเยอะใช่นี่ชิบตัวก็ชิตัวกินเล่นมันมอ่ยโอ้ยเขินมัจามเลยโอ้เอาเอาเอาอนี่เวยตั้งบ่ดีววะุณนะเต็มเพ้

ก,กินได่อะแต่แล้วกินนหอยนึงอน่าอ,อ,อรัส้นกะยังดูบบปะนี่้เอ้อออออสาสองคนแล้วปะนี้ค

แล้วเ้าเอาในข้าไปเป็นบัลลังก์แล้วซ้าเจ็บหัวเริ่มมีคนตัวยุงบังกลมคนน้อยนับอ่า ดินข้งหลังมีลลห้องแม่กินพับจะได้รู้นะครมอืมอุ้มนก็ขนกะขืนข้างเปยอุอ้้อ้อ้ องใจมาทักทายแล้วทักทายบ็นกันดุนใช่ไหเอาพักนี่ึงขึมนกันไหมจะหลารเนาะจะทำยังไงก็แล้วพักนึ พักหลายๆจะได้โตเร็วๆเดี๋ยวคิมมีเ่เให้เอาไว้ซัมมี่เนาะภาพมันอ้วนกินโตพอมีตัวป่วนโตหนุ่มมันนี่บ๊ายบายเอฟซีนะไว้่าลืมกดไล์กดแชร์กดติดตามไปกันตัง้งแต่ให้ครอบครัวโต,วออตวของเฮาในเด้อกว่าไปที่น้องมดผูกทุกคนเนาะเดี๋ยวจะ <c oughs> ขอลาไปก่อนแล้วเนาะสบายดีบ๊ายบา,ายแล้วจ่าบ๊ายบาย Bye bye FC bye. Bye bye Phương nào. Phương nào liều vùng con Phương nào. <laughs> liều liều vùng Phương nào. Phương nào. <laughs> bye bye mẹ. Ui chị mới nhục tội lắm. Nóng. <laughs> Đây lắm.